สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาแนะนำเมนูค่าขนส่งสินค้านะครับ ซึ่งเมนูนี้ถือว่าเป็นเมนูที่ช่วยเหลือเราเป็นอย่างยิ่งนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของค่าขนส่ง หน้าตาของเมนูก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ แบ่งเป็นสองสถานะด้วยกัน นั่นหนึ่งคือคิดต่อครั้งนะครับ ต่อครั้งหมายความว่าลูกค้าซื้อของของเราเนี่ยห้าชิ้น เราก็คิดค่าขนส่งแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สามชิ้นก็หนึ่งร้อยบาท หนึ่งชิ้นก็หนึ่งร้อยบาท นั่นคือต่อครั้งนะครับ ส่วนการคำนวณแบบแปรผันตามสินค้านั้นคือต่อชิ้นนะครับ ซึ่งนิยมใช้กับสินค้าที่มีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นพวกอุปกรณ์อะไหล่รถยนต์หรือคอมพิวเตอร์เป็นต้น ซึ่งราคานั้นค่าขนส่งจะเปลี่ยนแปลงตามน้ำหนักนะครับ อันนี้ก็ชิ้นนี้อาจจะอยู่ห้าสิบ ชิ้นนี้อยู่ที่ยี่สิบ สามสิบ เป็นต้น เมื่อมีลูกค้าซื้อสินค้ากับเราเนี่ย สินค้าทั้งห้าชิ้นนี้นะครับ ระบบก็จะบวกไปเลยนะครับว่าชิ้นนี้เนี่ยค่าส่งอยู่ที่หนึ่งร้อย ชิ้นนี้อยู่ที่ห้าสิบ ยี่สิบ ห้าสิบ สามสิบ รวมค่าส่งทั้งหมดก็อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ เป็นต้น ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเขาจะใช้ระบบต่อครั้งกันนะครับ ก็แล้วแต่กรณีไป แต่ถ้าเราไม่อยากจะให้ลูกค้าเสียค่าขนส่ง หรือว่าเราบวกค่าขนส่งอยู่ในกำไรอยู่แล้วเนี่ย หรือจัดโปรโมชั่นอยู่เนี่ย เราก็ติ๊กที่ช่องนี้ได้เลยครับ แล้วก็อัปเดตแค่นี้ครับ ไม่ว่าลูกค้าจะซื้ออะไร ค่าขนส่งก็จะฟรีหมด โอเค ครับผมเดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งอาจจะเข้าใจได้ไม่ยากเท่าที่คิดเลยนะครับ ก็สมมติว่าเราคิดต่อครั้งเนี่ยหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราจัดโปรโมชั่นเนี่ยครับ จัดโปรโมชั่นซื้อครบสิบชิ้น ส่งฟรี เราก็ใส่ไปเลยครับ เมื่อลูกค้าซื้อครบสิบชิ้นเมื่อไหร่ก็แปลว่าส่งฟรีเมื่อนั้นนะครับ หรือถ้าซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อยบาท ส่งฟรี ก็หมายความว่าลูกค้าซื้อสินค้ารวมครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเมื่อไหร่เนี่ย ก็จะส่งฟรีไป แต่ถ้าลูกค้าซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่มีของอยู่แค่เจ็ดชิ้น ก็ระบบก็จะส่งฟรี ตีความหมายเป็นส่งฟรีเหมือนกันนะครับ หรือซื้อแค่เจ็ดชิ้น แต่ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็แปลว่าส่งฟรีเหมือนกัน โอเค พอเข้าใจนะครับ หากมีปัญหาขัดข้องสงสัยประการใด ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ทั้งเบอร์โทรศัพท์ที่ให้ไว้หรือทางอีเมลนะครับ งั้นวันนี้ก็ขอขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ